พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นโทรศัพท์อะ
เอาล่ะนั่งด้วยดิขยับนะ
ได้ดิ
นี่พี่เคยกินอันนี้ไหมปลาแผ่นพี่ของ Chefbrother เป็นปลาแผ่นอบกรอบ มีตั้ง3รสเนี่ยมีรสคลาสสิกรส spicy และรสหมาล่า
นี่น่าลองว่ะ
เอารสคลาสสิกก่อนพี่พี่ลองกินดูรสเนี้ยโคตรอร่อยพี่ เด็กทานได้แบบมันออกหวานๆนี่
เออ
พี่กินไหม
กินดิ
เออนั่นแหละกินพี่อร่อยมากกินเพลินมาก
เออรู้แล้ว
อร่อยอร่อยไปรสต่อไปเลยพี่ รสเนี้ยเป็นรส spicy พี่อร่อยมากรส spicy โคตรอร่อยรสเนี้ยจริง
แกะดิแกะดิแกะแกะ
อันนี้จะเป็นเผ็ดนิดนึงไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดไม่เผ็ดเท่าตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ยดีเลยพี่ชอบเผ็ดแกะเลย
เห็นไหมพี่สีมันต่างจากตัวเนี้ย
เออเออ
อันนี้สีมันจะออกแดงๆนิดนึงพี่
เออ
อร่อยมาก
นี่มาสีต่างว่ะ
อร่อยจริงพี่
เอออร่อย
อร่อยอร่อยมันจะมีความแบบ spicy ออกมาโคตรอร่อยรสเนี้ยรส spicy ต้องลอง รสหม่าล่าแล้วกันรสหม่าล่า
แต่
พี่บอกเจ้าเป็ดไง
เออใช่ใช่ใช่พี่ชอบเผ็ด
เอ้ยรสนี้แหละเด็ด
เอ้ยแกะมา
จัดไป ว้าวดูสีพี่เห็นไหม
โอ้
สีมันอันนี้แดงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สีนี้แบบแดงกว่าเผ็ดกว่าด้วย
เฮ้ย
รสหม่าล่ากรอบอร่อยแตกจริงนะ
วิกินดีอ่ะ
คนที่ย่อเป็ดพี่แบบดีมาก
เออเออใช่ใช่ชอบเผ็ดชอบเผ็ด
ลองกินดูพี่อันนี้รสหม่าล่าพี่ดีดี
เออใช่ใช่
ไปกดเลยพี่ตรงตะกร้าหลังขาด้านล่างโคตรอร่อยเลยนะพี่กินยัง กินแล้วนี่อร่อยบอกเลยพี่กินมา
กินดิ
เออนั่นแหละอร่อยจริงพี่
เอออร่อย
อร่อยอร่อยอันนี้รสหม่าล่าพี่ดีดี
เออใช่ใช่เผ็ดของมันม่วง